สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ajiiapa Mind นะคะ มัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับความเข้มข้นในรายวิชาเคมีนะคะ โดยศึกษาจะศึกษาเกี่ยวกับการทดลองเรื่องความเข้มข้นโดยใช้ S Interactive นะคะ Simulation ในการจำลองสถานการณ์นะคะ ซึ่งสถานการณ์มีทั้งหมดที่ที่สองสถานการณ์นะคะ คือการเตรียมสารละลายจากของแข็งบริสุทธิ์ และสถานการณ์ที่สองคือการเจือจางสารละลายนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ การเตรียมสารละลายจากของแข็งบริสุทธิ์ โดยเลือกสารมาหนึ่ง หนึ่งชนิดนะคะ ก็คือเราเรียกโซเดียมคลอไรด์นะคะ สัญลักษณ์เป็น เอ็น เอ ซี แอล นะคะ กำหนดความเข้มข้นเป็น ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตร โดยปริมาตร สี่ร้อยมิลลิลิตร แล้วเราจะก็จะมาคำนวณหาโมลนะคะ ซึ่งเราจะตั้งโมลไว้ก่อนก็คือ ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตรนะคะก็จะเป็น ศูนย์จุดหก โมลส่วนได้ หนึ่งพันมิลลิลิตร นะคะ หนึ่งพันมิลลิลิตร ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลิตรนะคะ คูณด้วย สี่ร้อยมิลลิลิตร ที่กำหนดมาให้นะคะ แล้วก็คูณด้วยเลข molecular weight นะคะ ก็คือเลขมวลของ เอ็น เอ ซี แอล นะคะ ก็คือ ห้าสิบ อยู่มีอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสี่สี่ กรัม โซเดียมคลอไรด์นะคะ ต่อ หนึ่ง โมล ก็จะได้หน่วยโมลตัดหน่วยโมล แล้วก็หน่วย ml ตัด ml โมลของ เอ็น เอ ซี แอล ที่ละลายอยู่ในน้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตร ก็จะมีเท่ากับ สิบสี่จุดศูนย์สอง กรัมนะคะ ต่อมาสถานการณ์ที่สองก็คือการเจือจางสารละลายนะคะ โดยการนำสารละลายจากสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะที่เตรียมได้เป็นสารละลายเริ่มต้น โดยใช้ปริมาณสาร สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะทำการเจือจางที่มีโดยเติมน้ำจนได้ปริมาณสาม สี่ สี่ หนึ่งขอโทษค่ะ หนึ่งพันมิลลิลิตร นะคะ โดยการคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายนะคะ จากการเจือจาง จะหาได้จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะคะ โดยเราจะได้จากสถานการณ์ที่หนึ่งเป็นสารละลายเริ่มต้นก็จะเป็น ศูนย์จุดหก โมล คูณด้วย สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ เท่ากับ ซี สอง คูณด้วย หนึ่งพันมิลลิลิตร เราจะหา ซี สอง นะคะ ก็คือความเข้มข้นหลังจากเจือจางนะคะ จากหนึ่งพันมิลลิลิตร คูณอยู่ก็ไปหารนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหก โมล คูณ สี่ร้อย หาร หนึ่งพันมิลลิลิตร นะคะ สี่ร้อยมิลลิลิตร หน่วยตัดหน่วยนะคะ หน่วย ml ตัด ml ก็จะเท่ากับค่าของ เอ็ม สอง นะคะ ซึ่งหามาได้แล้วจะเป็น ศูนย์จุดสองสี่ โมลนะคะ ดังนั้นความเข้มข้นของสารละลายหลังเจือจางจะได้ ศูนย์จุดสองสี่ โมลค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ คือว่าสรุปได้ว่าสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ เราจะได้มวลของโซเดียมคลอไรด์ ละลายอยู่ในน้ำปริมาณ สี่ร้อย กรัม เออประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนั้นอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์สอง กรัมนะคะ ส่วนสถานการณ์ที่สอง การเจือจางสารละลายจากสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ คำนวณโดยใช้สูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะคะ ได้ความเข้มข้นที่เจือจางออกมาเป็น ศูนย์จุดสองสี่ โมลนะคะ เราจะสังเกตว่า หลังจากเติมน้ำเข้าไปมากขึ้นนะคะ จะทำให้ความเข้มข้นนั้นมีความเข้มข้นน้อยกว่าจาก ปริมาณ น้ำน้อยค่ะ หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ และอยากให้ทุกคนนำไปใช้ ศึกษา และเรียนต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ